เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุ 26,469 วัน เท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมขัตติยาธิราช แห่งพระราชวงศ์จักรี วันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2568 ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา 8 มกราคม พุทธศักราช 2568 และวันคล้ายวันเกิดครบ 40 ปี พลโทหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี 26 มกราคม 2568 ณ มณฑลพิธีวัดอินทราสุการาม ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ วันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2568 ลำดับนี้กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี นายสันติโอคะพนม นายอำเภอสังขะ ได้ให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดกรวยราชสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพลโทหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ลำดับนี้ขอเรียนเชิญครับ